ครับวันนี้ก็ได้อาราธนา พระหลวงพ่อโสธรนะครับผมหลวงปู่โสธรหรือว่าหลวงพ่อโสธรมาพร้อมตลับนะครับ มาพร้อมตลับนะครับพี่พินเพื่อนครับ เป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรรุ่นประธานพรนะครับ รุ่นประธานพร วัดโสธรวนารามวรารามวรวิหารนะครับ สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา สองห้าหกสาม นะครับ สองห้าหกสาม ซึ่ง ก็เป็นปี ไม่ใหม่เลยนะครับถือว่าปีก็ผ่านมาได้สี่ปีนะครับก็ช่วง ไล่เลี่ยกันกับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมในช่วงนั้นครับปีหกสอง หกสามซึ่งท่านได้ออกวัตถุมงคลมาเป็นรุ่นแรกๆนะครับผมในช่วงนั้นนะครับพี่พินเพื่อนครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอันนี้เป็นโครงการของ Miracle of Life นะครับ Miracle of Life นะครับผมซึ่งเป็น มูลนิธิ Miracle Miracle of Life เป็นมูลนิธิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ได้จัดสร้างวัตถุมงคลหรือว่าเหรียญคณาจารย์หลาย หลายๆที่หลายๆแห่งนะครับผมแห่งวัดดังๆอย่างเช่นวัดคำชะโนดนะครับ อยู่ที่ วัดป่าคำชะโนดนี้ท่านทางมูลนิธิก็ได้ไปจัดสร้างนะครับผมเหรียญ รุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนั้นผมก็ได้ไปเช่าหาเหมือนกันครับผมได้ไปเช่าหากับโครงการของ Miracle นี่แหละครับ Miracle of Life นะครับผม ครับเป็นเหรียญ อันนี้เป็นไม่ใช่เหรียญครับเป็นพระผงครับ พระผง มาพร้อมศีลนะครับเป็นพระผงทรงแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งถอดพิมพ์ออกมาคล้ายๆกับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผม นะครับเดี๋ยวนี้กำลังฮิตมาแรงนะครับผม เห็นหลายๆเกจิอาจารย์หรือว่าหลายๆคณาจารย์นะครับได้จัดสร้าง พระผงแบบนี้นะครับผมพระผงพิมพ์ทรงแบบนี้พิมพ์ทรงแปดเหลี่ยม อย่างเช่นหลวงปู่พระมหาศิลาแล้วก็ หลวงปู่หลวงพ่อสุริยันสิริจันโทนะครับแล้วก็หลวงพ่อ ดุสิตนะครับหลวงพ่อดุสิตเขาสร้างเหมือนกันนะครับเหรียญแบบนี้ครับผมพิมพ์ทรงแบบนี้ โอ้หลายนะครับมีมีหลายคณาจารย์มีเยอะกว่านั้นนะครับที่กล่าวมาไม่หมดนะครับพี่เพื่อน อันนี้เป็นเนื้อ สีฟ้านะครับออกสีฟ้าฟ้าหน่อย สีฟ้าหน้ากากเงินนะครับอ่าหน้ากากเงินนะครับพี่เพื่อนครับ เป็นโอ้โหพุทธศิลป์สวยงามนะครับผมผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ที่ว่าเคยเห็นเพราะอะไรครับผม ตรงข้างเห็นไหมครับตรงตรงจุดนี้ครับผม ตรงด้านด้านหน้ากับพื้นขององค์พระนี้ จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับเป็นคนละเนื้อกัน อันนี้เป็นโลหะนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นโลหะนะครับไม่ใช่ผงนะครับไม่ใช่ผงแต่พื้นพื้นผิวของ องค์พระนี้จะเป็นจะเป็นผงนะครับ ตรงด้านหน้าจะเป็นโลหะนะครับผมเป็นโลหะเงินนะครับเป็นเงินนะครับผมไม่ใช่ว่าผง นะครับเป็นเงินเห็นไหมครับ เห็นรอยต่อไหมครับตรงร่องรอยต่อนะครับผมนี่รอยประกบนะครับเขาเรียกว่ารอยประกบ อ่ายังเป็นร่องๆอยู่นะครับเห็นไหมครับ ไม่อยากจะแกะซีลนะครับอ่าไม่อยากจะแกะซีล อ่าดูอย่างนี้นะครับดูผ่านซีลก็พอจะรู้เรื่องครับว่าเป็นพระแท้ อ่า <laughs> ปีหกสามนะครับมาดูด้านหลังกัน นี่ครับด้านหลัง สองห้าศูนย์หรือเปล่าคล้ายๆกับ สองดูก่อน สองห้าศูนย์โอ้โหสวยงามมากยังกะ โอ้ยังกับยังกับลาย คล้ายๆกับตาของ อ่านี่ครับตาของทางการนะครับผม เห็นไหมครับ เขาเรียกตาอะไรตาพระราชวังหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมแต่แต่ดูอักขระ ตัว หนังตัวอักขระของ เลขนะครับผมคล้ายๆเขียนเล่นหางเหมือนกับนี่เลย โอ้ยังกับอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ลายมือครับผมลายมือการแกะแม่พิมพ์เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ สองห้าศูนย์นะครับเนี่ย สองห้าศูนย์ สวยงาม ตอกตะกรุดด้วยนะครับตอกตะกรุดทองแดงนะครับเป็นตะกรุดทองแดง ตอกอักขระยันตัวนะ ห้าเจ็ดห้าห้านะครับ รหัสนัมเบอร์ห้าเจ็ดห้าห้า ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ตอกตัวนะอีกทีนะครับ ตะกรุดแผ่นเรียบนะครับเป็นตะกรุดแผ่นเรียบทองแดง สองห้าหกสาม สวยงามมากดูด้านหน้ากัน นี่โอ้โห สวยครับ ต้องชมคนที่ออกแบบนะครับผมออกแบบสวยงามมาก โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับถ้าเป็นโครงการของ Miracle of Life เนี่ย ไม่ธรรมดาครับผมยิ่งใหญ่อลังการหน้าแน่นอนครับผม ดูสิครับพุทธศิลป์ออกแบบได้สวยงามมากอ่อนช้อย กระหนกข้างเห็นไหมครับ ยังกับ <laughs> ยังกับวัดล่องขุนนะครับผม ยังกับวัด แกะลายยังกับวัดล่องขุนของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับแกะได้สวยงามมากอ่อนช้อยมากดูไปหน้าหลวงพ่อครับ อ่าเป็นพิมพ์ทรงหลับตานะครับผม ท่านก็หลับตานิดๆนะครับ พิมพ์ทรงนะครับผม ปางขัดสมาธิเนื้อเงินเป็นเนื้อโลหะนะครับไม่ใช่ผงนะครับ อ่าไม่ใช่ผง อ่าครับ ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่าโสธรนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับ มา สวยงามมากผมเกิดมาเพิ่งเห็นนะครับเหรียญ เอาผงมาประกบกับโลหะนะครับที่ว่าเกิดมาเพิ่งเห็น <laughs> เพิ่งเคยเจอนะครับผม สวยงามมาก มาพร้อมซีลเดิมกล่องเดิมออกปีหกสาม ก็ไล่ๆกับช่วงหลวงพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาช่วงนั้นนะครับ ช่วงรุ่นแรกของท่าน ที่สำคัญครับผมพระองค์นี้มีกริ่งด้วยนะครับมีกิ่ง เดี๋ยวจะเขย่าให้ดูนะครับ จะเขย่าให้ฟังนะครับฟังนะครับพี่ๆเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นะครับ นั่น ได้ยินไหมครับ โอ้โหแก๊กแก๊กครับ มีกิ่งด้วยนะครับแปลกไหมครับล่ะแปลกไหมครับ เป็นพระผงนะครับเป็นพระผงพระผงประกบพิมพ์ ประกบพิมพ์ด้านหน้าจะเป็น หน้ากากเงินนะครับแต่มีกิ่งด้านในครับผม ไม่รู้ว่าทางวัดจัดสร้างยังไงครับ จัดสร้างออกมาได้เนียนมากครับผมไม่มีรอยอุดนะครับตรงก้นนี้ไม่มีรอยอุดนะครับ ไม่รู้เอากิ่งเข้าไปตรงไหนนะครับ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงตะกรุด นี้ก็อาจเป็นไปได้นะครับอาจเป็นไปได้ เป็นกิ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นผงครับผมเนื้อด้านนอกด้านในจะเป็นผงหมดเลยนะครับ แต่จะเป็นโลหะเฉพาะด้านหน้านะครับ เป็นฝา ฝาปิดเป็นเป็นฝาเงินครับผมซึ่งแกะเป็นรูปทรงหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ อืมกิ่งจะอยู่ด้านใน เพราะว่ากิ่งส่วนมากผมเคยเจอแต่เนื้อโลหะใช่ไหมครับอันนี้เป็นเนื้อผงองค์นี้เป็นเนื้อผง ครับ เขย่าไปเขย่ามาผมกลัวกิ่งจะทะลุออกมานะครับผมคงคงไม่ใช่นะครับเพราะว่า ทางผู้สร้างคงจะสร้างมาอย่างดีครับผมจะทำการอุดอย่างดีนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็เป็นพระที่แปลกมากนะครับผมเป็นเนื้อผงแต่ ด้านหน้าเป็นโลหะนะครับเนื้อโลหะ เนื้อผงหน้ากากเงินนะครับเนื้อผงหน้ากากเงินออกสีฟ้าอมเขียวๆหน่อยนะครับ ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ปีหกสามรุ่นประธานพรนะครับ มาพร้อมกล่อง รุ่นประธานพร นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหาร ยี่สิบเจ็ดตุลานะครับคงจะออกช่วงเข้าออกพรรษามั้งครับนั่นคงจะสร้างนะครับสร้างช่วงออกพรรษาพอดี ยี่สิบเจ็ดตุลาปีหกสาม โครงการ Miracle of Life โอ้โห ถ้า Miracle of Life สร้างสร้าง วัตถุมงคลชิ้นใดนี่โอ้โหดังดังนะครับผม สร้างที่ไหนดังที่นั่นนะครับโครงการ Miracle ยิ่งใหญ่มาก ครับผมท่านใดสนใจราคาก็ทักมาได้นะครับในราคาบูชาเช่าหานะครับ ในราคาบูชาเช่าหาไม่แพงครับผมไม่แพง ราคายังไม่ยังไม่แรงนะครับแต่ตอน อนาคต หลังจากนี้ไปก็คงแรงแน่นอนครับผม แรงแน่นอนพระผงรุ่นนี้ครับผมยิ่งอุดกิ่งด้วยแล้วก็เป็นหน้ากากเงินด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ท่านใดสนใจราคาบูชาก็ทักมาหามาได้นะครับพี่เพื่อนครับ พี่เพื่อนเพื่อนครับ ไอดีไลน์ก็จะ ดูด้านล่างนะครับดูด้านล่างนะครับผม ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ก็ได้หรือว่ามาทางโทรศัพท์ก็ได้ครับสุดท้ายขอบารมีหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมจงปกปักรักษาคุ้มครองให้พี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมช่อง รับชมช่องช่องของศรัทธา Channel จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับพบกันใหม่ อี พี อี พี หน้านะครับสวัสดีครับฝนจะมาแล้วครับรีบหน่อยครับผม